สวัสดีครับ สวดมนต์ครั้งที่ ยี่สิบหก ภาคสอง บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ อปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จโลกาธาตุหิ เทวตา เยปุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังคัจจะ อะถะโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวนัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุวิหารติ อปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเคนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จโลกาธาตุหิ เทวตา เยปุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อะถะโข ตาเทวตา เสยถาปิ นะมะภะละวา ปุริโสสัมมัชชิตังวา พาหัง ปะสาเรยัง ปะสาริตะวังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปุระโต ปตุระหังสุ อัตถโข ตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเท วา เอกมันตัง อัตขังสุ เอกามตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเกอิมัง คาทัง อภาสิ มหาสามโย ภวนัสสมิง เทวกายา สมาคตา อาคตัมมหะอิมัง ธัมมัสสมะยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังมันติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเกอิมัง คาทังอภาสิ ตัตตระภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกมังกังสุ สารถีวะ เนตานิคะ เหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปฏิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเกอิมัง คาทังอภาสิ เจตวาขีลังเจตวา ปะลีคัง อินทเขลัง โอหัจจะมาเมชา ติจารติ สุทาวิมาลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเกอิมัง คาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติ อปายาภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันติติ อัตถโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุโลกาธาตุสุ เทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อติตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตาอะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตาระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมันทานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตาระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นังมานิ กิตตายิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นังมานิ เตสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นังมานิ ตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสามีติ เอวัมปันเตติ โขเตภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตะ โวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถภุมมาตตันสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปหิตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะละลีนา โลมหังสา พิสัมปุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปัสสันนะมะนาวิลา ปิญโยปัจจะสเตจะตวาวะนายกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตา เทวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปพมะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสสานะทัสสนัง เอปเกสตมัตถขุง สหัสสังอัตสัตตรัง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันทมัตทุขัง ทิสาสปปาพุตาอหุง ตัจจะสัพพังอภิญญายะวิ วัคขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิถา สาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตะยิสามิ คิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวะยขา ภุมมาคาปิลวัตตวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน มุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังจะสาหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สาตาคิราติสาหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อิเจเตโสจะสะสัสหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวสามิตาปัจจสตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง กุมพิโรราชะคะหิโก เวบุตลัสสะนิเวสนัง ปิญโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปยิรุปปสติ กุมพิโรราชะคะหิโก โสปาคะสมิติง วะนัง ปรุมิจจายะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปาติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามาพหะปลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน มุทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติง วะนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุจโหตปาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามาพหะพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน มุทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติง วะนัง ปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามาพหะพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน มุทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติง วะนัง อุตตารัจจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสสาสติ ยักขานันอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามาพหะพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน มุทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติง วะนัง ปุริมัตติสังตถะรัตโถทักขิเนนะ วิรุฬหโข ปัจจิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันจาจตุโรทิสา ทันทันละมานาอังถังสุวเนกาปิลวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายากุเทนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโตจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปานาโทโอปะเมโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโจราชาชโนสโพ อาคูปัญจะสิโขเจวะ ดัมพะรูสุริยวัจจะสา เอเต เจเยจะราชาโนคันธัพพาสาราชุภิ มุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอะถาคู นาภัสสานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมพลัสสะตราอาคูปายาคาสจาติภิยามุนาตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวะนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวานมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนายิติเตสนามังอภยันทธานาคราชานะมาสิสุปันนะโตโขโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังจิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยสิสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังราหุพันธมุปาขมงสมโยธานิปัตตันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสมาจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนตัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวตุจะเทวาสหลีจะอสามาจะทุเวยมาจัตถันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวาลาหากาวะโสนังวาสโวเสโตสักโคปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอะถาคูสหภูเทวาชาลมัคขิสิขาริวะ อริฏฐกาจโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสามานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปตูสิกาอาคูอาคูมโนปตูสิกาอะถาคูอารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหาระคชามิสกาจยัสสสัสสิโนตะนายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามาสัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตากะละมะเสฏฐาชุตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยชัตเถสติสาสหะปวุทธชติมัคขีลังโอมตินนะมะนาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะพุตตาอิทธิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติตติอุปาปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสราอาคูปัญเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัคคะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามาปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะ คัณหัตถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโวมุจจิถะโกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตาละมาหัจจะ สะรังกัตตวานะเพระวัง ยะถาปะวุสสโก เมโฆ ทะนะยันโต สวุชชิโก ตถาโสปัจจุตาวัตติ สังคุตโธ สะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอริญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัตถาสาวเกสารเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปพมะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิ อินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพายาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ